สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการทบทวนในเรื่อง สรุปย่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวให้นักเรียนไปติดตามชมในคลิปวิดีโอเลยนะครับ พร้อมกันแล้วไปชมเลยครับ
สวัสดีครับทุกๆท่านผมพอหนุ่มนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นสรุปย่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ต้องบอกท่านไว้ก่อนนะครับว่าเป็นสรุปย่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแล้วก็วิดีโอได้เลยนะครับเชิญครับ สรุปย่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีอยู่ด้วยกัน สิบหก หมวด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา หมวดที่ หนึ่ง บททั่วไป หมวดที่ สอง พระมหากษัตริย์ หมวดที่ สาม สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย หมวดที่ สี่ หน้าที่ของชนชาวไทย หมวดที่ ห้า หน้าที่ของรัฐ หมวดที่ หก แนวนโยบายแห่งรัฐ หมวดที่ เจ็ด รัฐสภา หมวดที่ แปด คณะรัฐมนตรี หมวดที่ เก้า การขัดกันแห่งผลประโยชน์ หมวดที่ สิบ ศาล หมวดที่ สิบเอ็ด ศาลรัฐธรรมนูญ หมวดที่ สิบสอง องค์กรอิสระ หมวดที่ สิบสาม อัยการ หมวดที่ สิบสี่ การปกครองส่วนท้องถิ่น หมวดที่ สิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ และหมวดที่ สิบหก การปฏิรูปประเทศนะครับ เรามาดูในหมวดที่หนึ่งนะครับ บททั่วไป สาระสำคัญโดยสรุปย่อในมาตราหนึ่ง ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้นะครับ ในมาตราสอง ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ในมาตราสาม อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทั้งสามทางก็คือ รัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาลนะครับ หมวดสองนะครับ พระมหากษัตริย์ในมาตราที่สิบ พระมหากษัตริย์นะครับทรงเลือกและแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานองคมนตรีคนหนึ่งและองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สิบแปด คน ประกอบเป็นคณะองคมนตรีนะครับ ในมาตราที่ สิบเอ็ด การเลือกและการแต่งตั้งองคมนตรี หรือการให้องคมนตรีพ้นจากตำแหน่งให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย โดยประธานรัฐสภานะครับจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานองคมนตรีก่อน หรือให้ประธานองคมนตรีนั้นพ้นจากตำแหน่งก็ประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการนะครับ ส่วนประธานองคมนตรีนั้นนะครับจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งองคมนตรีอื่น หรือให้องคมนตรีพ้นจากตำแหน่งนะครับ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือประธานองคมนตรีนะครับ ในมาตรา สิบสอง องคมนตรีต้องไม่เป็นสมาชิก องคมนตรีนะครับต้องไม่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา หรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ หรือสมาชิกหรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมือง และต้องไม่แสดงการฝักใฝ่ในพรรคการเมืองใดๆนะครับ นี่คือ องคมนตรีจะต้องไม่เป็นสมาชิกและจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับ หมวด สาม สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย สรุปได้ในมาตราที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็คือบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพ และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันนะฮะ ชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับ หมวดที่สี่ หน้าที่ของปวงชนชาวไทย สรุปได้ในมาตราที่ ห้าสิบ นะครับ บุคคลมีหน้าที่ สิบ ข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะฮะ สอง ปกป้องประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติ สาม ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สี่ เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับนะฮะ และ ห้า รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับ ข้อ หก นะครับ เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น และไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยก หรือเกลียดชังในสังคม เจ็ด ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ แปด ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์ และคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรม เก้า เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ และ สิบ นะครับ ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริต และประพฤติมิชอบทุกรูปแบบนะครับ หมวดที่ ห้า หน้าที่ของรัฐในมาตราที่ ห้าสิบสี่ รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง ปี ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับนะฮะ อย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ รัฐต้องดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษา เพื่อพัฒนาร่างกายจิตใจวินัยอารมณ์ สังคมและสติปัญญาให้สมกับวัย โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนนะครับ เข้ามีส่วนร่วมในการดำเนินการด้วยนะครับ หมวดที่ หก แนวนโยบายแห่งรัฐในมาตราที่ หกสิบสี่ บทบัญญัติในหมวดนี้นะครับ เป็นแนวทางให้รัฐนั้นดำเนินการตรากฎหมาย และกำหนดนโยบายในการบริหารราชการแผ่นดินนะฮะ ในมาตราที่ หกสิบ ห้า รัฐพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติเป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาลเพื่อใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆให้สอดคล้องและบูรณาการกันเพื่อให้เกิดเป็นพลังผลักดันร่วมกันไปสู่เป้าหมายนะฮะยุทธศาสตร์ชาตินะครับเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้นะครับในหมวดเจ็ดรัฐสภาในหมวดที่เจ็ดรัฐสภาในส่วนที่หนึ่งก็คือบททั่วไปในมาตราที่เจ็ดสิบเก้ารัฐสภานะครับประกอบไปด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานะครับก็คือสสและสวนะครับรัฐสภาจะประชุมร่วมกันหรือว่าแยกกันย่อมเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บุคคลจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาในขณะเดียวกันนั้นไม่ได้นะครับ ในมาตราที่แปดสิบนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับจะเป็นประธานรัฐสภาส่วนประธานวุฒิสภานั้นนะครับจะเป็นรองประธานรัฐสภาในกรณีที่ไม่มีประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภาได้ก็ให้ประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานรัฐสภาแทนนะฮะในส่วนที่สองสภาผู้แทนราษฎรในมาตราที่แปดสิบสามสภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกจำนวนห้าร้อยคนโดยเป็นสมาชิกซึ่งมาจากแบบแบ่งเขตเนี่ยจำนวนสามร้อยห้าสิบคนและแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์นะฮะจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับรวมแล้วห้าร้อยคนนะครับส่วนบุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับในวันเลือกตั้งเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งในมาตราที่เก้าสิบหกก็คือ หนึ่ง เป็นภิกษุสามเณรนักพจน์หรือนักบวช สอง ก็คือวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ สาม ต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลนะฮะและ สี่ อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งนะครับ หมวดที่แปดคณะรัฐมนตรีพระมหากษัตริย์นะครับจะทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกินสามสิบห้าคนประกอบขึ้นเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะฮะนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีไม่ได้นะครับ ในหมวดที่สิบส่วนที่หนึ่งบททั่วไปในมาตราที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบรรดาศาลทั้งหลายจะตั้งขึ้นได้แต่โดยพระราชบัญญัติเท่านั้นนะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งและให้ผู้พิพากษาและตุลาการพ้นจากตำแหน่งนะฮะหมวดที่สิบเอ็ดศาลรัฐธรรมนูญจะมีจำนวนเก้าคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากบุคคลดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ผู้พิพากษาในศาลฎีกาจำนวนสามคน สอง ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดจำนวนสองคน สาม ผู้ทรงคุณวุฒิในสาขานิติศาสตร์จำนวนหนึ่งคน สี่ ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์หรือ รัฐประศาสนศาสตร์จำนวนหนึ่งคนนะครับและห้าผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับการสรรหาไม่ต่ำกว่าอธิบดีหรือตำแหน่งไม่ต่ำกว่ารองอัยการสูงสุดมาแล้วจำนวนสองคนนะครับองค์กรอิสระนะครับมีอยู่ด้วยกันห้าองค์กรหนึ่งก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะครับมีเจ็ดคนอยู่ในวาระเจ็ดปีนะฮะสองผู้ตรวจการแผ่นดินมีอยู่ด้วยกันสามคนอยู่ในวาระเจ็ดปีนะครับสามคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะครับมีเก้าคนอยู่ในวาระเจ็ดปีสี่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.นะครับมีเจ็ดคนอยู่ในวาระเจ็ดปีและห้านะครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีเจ็ดคนอยู่ในวาระเจ็ดปีนะครับทั้งห้าองค์กรอิสระนั้นอยู่ได้เพียงแค่วาระเดียวนะครับ หมวดที่สิบสามอัยการพนักงานอัยการมีอิสระในการพิจารณาสั่งคดีและการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปโดยรวดเร็วเที่ยงธรรมและปราศจากอคติทั้งปวงและไม่ให้ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับ หมวดที่สิบสี่การปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่และอำนาจดูแลและจัดทำบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นนะฮะ หมวดที่สิบห้าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในมาตราสองร้อยห้าสิบห้าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้นะครับหมวดที่สิบหกการปฏิรูปประเทศประกอบไปด้วยหนึ่งประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อยมีความสามัคคีปองดองมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและมีความสมดุลระหว่างการพัฒนาด้านวัตถุกับการพัฒนาด้านจิตใจวงเล็บสองสังคมมีความสงบสุขเป็นธรรมและมีโอกาสอันทัดเทียมกันเพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำวงเล็บสามประชาชนมีความสุขมีคุณภาพที่ดีและมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะฮะ ในมาตราสองร้อยห้าสิบห้าให้ดำเนินการปฏิรูปประเทศอย่างน้อยในด้านต่างๆให้เกิดผลดังต่อไปนี้กอไก่ด้านการเมืองขอไข่ด้านการบริหารราชการแผ่นดินคอควายด้านกฎหมายงองูด้านกระบวนการยุติธรรมจอจานด้านการศึกษาชอชิงด้านเศรษฐกิจและชอช้างนะครับด้านอื่นๆส่วนในด้านที่สำคัญก็คือด้านจอจานคือด้านการศึกษาประกอบไปด้วยวงเล็บหนึ่งให้สามารถเริ่มดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาเพื่อให้เด็กเล็กได้รับการพัฒนาร่างกายจิตใจวินัยอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้สมกับวัยโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะฮะวงเล็บสองให้ดำเนินการตามกฎหมายเพื่อจัดตั้งกองทุนให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีนับแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้นะฮะวงเล็บสามให้มีกลไกและระบบการผลิตคัดกรองและพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพครู และอาจารย์ให้ได้ผู้มีจิตวิญญาณของความเป็นครู มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริง ได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมกับความสามารถ และวงเล็บสี่ปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนทุกระดับเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ตามความถนัด และปรับปรุงโครงสร้างของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าว โดยสอดคล้องกันทั้งในระดับชาติและระดับพื้นที่นะครับ ครับก็สรุปจบแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่านี่คือเป็นสรุปย่อของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ถ้ายังไงนะครับก็ลองไปอ่านในตัวรัฐธรรมนูญเต็มๆนะครับ หรือว่าลองดูในคลิป YouTube ผมนะครับ ที่ผมทำเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นไว้หลายคลิปอยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อ้าวเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสรุปย่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะ ตรงนี้ก็จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับในเรื่องกฎหมายกับชีวิตฉะนั้นเมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ใช้ความรู้ตรงนี้ไปทำแบบทดสอบนะครับที่นักเรียน ยังทำไม่เรียบร้อยหรือยังทำไม่เสร็จนะครับหรือยังไม่ได้ทำนะครับหากว่านักเรียนจะไปเปิดหนังสือดูก็จะไปดูในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะเรื่องกฎหมายกับชีวิตก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนั้นได้ตั้งใจทำนะครับนะอย่างเต็มที่ แล้วก็จะได้คะแนนมากๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ